สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคน นะครับเจอกันอีกแล้วในรายวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ของมนุษย์รอบที่แล้วเราเรียนในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์แล้วเราดูของมนุษย์กัน ของมนุษย์นั้น สิ่งที่ควรรู้ในการถ่ายทอดพันธุกรรมจะมียีนและโครโมโซมเรามาดูยีนก่อน ยีน จะช่วยในเรื่องของการควบคุมความสูงแล้วก็ลักษณะของเส้นผมส่วนโครโมโซมนั้น จะมีลักษณะเป็นแท่งยาวๆนะครับแล้วก็มาต่อกัน โครโมโซมจะมีทั้งหมดอยู่ที่46แท่ง23คู่ส่วนโครโมโซมร่างกายนั้น จะมีทั้งหมด22คู่และคู่ที่23จะเป็นโครโมโซมเพศนั่นเอง เพศชายหรือเพศหญิง ลักษณะที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมในเรื่องของความสูงสีผิวรักยิ้มติ่งหู การห่อลิ้น นะครับหรือว่าการมีรักยิ้มงอนิ้วหนังตา ลักษณะเส้นผม ครับ ที่ได้ขีดไว้ให้ ต่อไปการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจะเป็นการถ่ายทอด จากพ่อแม่นะครับสู่ลูก เรามาดูลักษณะแรกคือลักษณะเส้นผมจะเป็นลักษณะเส้นผมที่เป็นเส้นตรง บางคนก็เป็นผมหยิก มาดูในเรื่องของตาบางคนจะเป็นตาสองชั้นตาชั้นเดียว คนนี้มีลักยิ้ม คนที่มีติ่งหู และคนที่ไม่มีติ่งหูนะครับด้านล่าง ต่อมาลักษณะของ ผม คนนี้จะเป็นลักษณะหน้าผากหรือว่าผมแหลมๆนะครับส่วนคนนี้จะเป็นหน้าผากในลักษณะผากหน้าผากกลม ในเรื่องของการห่อลิ้น หรือว่าม้วนลิ้น คนนี้จะเป็นคนที่ม้วนลิ้นได้ส่วนคนนี้จะเป็นภาพคนที่ห่อลิ้นได้นั่นเอง มาดู การกระดกหัวแม่มือบางคนกระดกได้นะครับอันนี้คือภาพที่กระดกไม่ได้ ลักษณะจมูก คนนี้จมูกโด่ง คนนี้ไม่มีสันจมูกเป็นต้น ต่อไปแบบฝึกหัดให้นักเรียน ทำการสังเกตการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของตัวเองและพ่อแม่ ก็คือดูจากคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ดูจากตัวเรา แล้วทำการติ๊กเครื่องหมายถูกถ้ามีตามลักษณะ ที่ปรากฏ หรือ ใช้เครื่องหมายกากบาทนะครับถ้าไม่มีมาดูในตารางที่ครูตัวกำหนดให้ ยกตัวอย่างการห่อลิ้นได้ การห่อลิ้นได้เรามีหรือไม่มีถ้าเราห่อลิ้นได้ลองทำดูนะครับ ห่อลิ้นได้ก็ติ๊กว่าฉันมี ส่วนแม่ห่อลิ้นได้ไหมแม่ห่อลิ้นได้ก็ติ๊กมี แต่พ่อนั้นห่อลิ้นไม่ได้ ถ้าห่อลิ้นไม่ได้ก็ติ๊กตรงช่องไม่มีนะครับนี่คือตัวอย่าง จากนั้นทำการตอบคำถามด้านล่างนะครับ นักเรียนมีลักษณะ ใดที่เหมือนพ่อบ้างนะครับเราก็ไปดูในตารางที่เราทำการติ๊กเครื่องหมายถูกว่ามีอะไรที่เหมือนบ้างเราก็เขียนลงไป สำหรับครูตัวก็ ขอจบการอธิบายในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ